เพื่อน้อมแสดงความอาลัยยิ่ง พ่อแห่งแผ่นดิน พระบารมีอันแผ่ไพศาล สัจวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ 70 ปีที่พระองค์ทรงให้สัจวาจาไว้กับประชาชนของพระองค์ ณ วันนั้น เมื่อปีพุทธศักราช 2493 พระองค์ก็ทรงเสด็จจากใต้ร่มพระมหาเศวตฉัตร มาประทับลงเบื้องหน้าประชาชนของพระองค์ ตลอดพระชนมพรรษา ทรงเจนจบในศาสตร์และศิลป์ แห่งการเป็นเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงทศพิธราชธรรม ทรงครองธรรม ครองหัวใจพสกนิกรของพระองค์ อย่างถ่องแท้ พระพุทธเจ้าข้า น้อมศิระกราน กราบพระยุคลบาท เสด็จสู่ฟากฟ้าสุรลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้.